แล้วครับพี่น้อง พ้ออยู่กลางป่าข้าว ว่าแต่น้ำมันบกครับพี่น้อง ก็เลยย่างมารอเบิ่งปลาครับ จับปลาบวกข้างล่างไป ย่านมันบืนไปตายนะครับ มื้อฝนตกแฮงๆ นี่เห็นมันมาหาเลาะหาแหละแถวนี้ครับ ฮอยอิหยังนะพี่น้อง ข้าวคือล่มๆ ไปซั่น เดี๋ยวค่อยย่างไปเบิ่งครับผม เดี๋ยวเบิ่งแถวๆ นี้ก่อน นี่ หน้าบ่เสมอ มันเป็นแอ่ง มันเป็นแอ่งอยู่นี่ครับ แต่แปลกเนาะครับพี่น้อง น้ำก็หน้านั่นบกหลังครับผม บกหลังตัวอยู่ในคลอง โอ้ น้ำฝนตกมาก็ได้ทำไมครับผม วันนกมาไล่จิกกินหมดแล้วมั้ง บวกที่บ่าวน้องเห็นครับผม เบิ่งดู ค่อยว่ากัน มันอีหยังเฮ็ดให้ข้าวล่ม ตัวอยู่ในร่องน้ำบ่าวอีสาน น้ำแห้งบกหมดแล้วครับ เถือมปลาดุกครับ เห็นแล้ว เห็นแล้ว มันดุดอยู่เลยครับ โอ้ น้ำฮ้อนดีเนาะ มันมาอยู่สิ เห็นแล่นไวๆ ไวๆ เออ ไปทางใดเร็วแท้เนาะ เฮีย มันตีเถื่อมว่าไงพี่น้อง แนมเห็นไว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 ไปหายเลยครับ โอ้ พี่ดีมัน ดีมัน เจออยู่กลางป่าข้าวพี่น้อง พอแล้วครับพี่น้อง พ้ออยู่กลางป่าข้าว ผมคิดว่ามันน่าจะหลายกว่านี้ โอ้ย วืนขึ้นมาตายหมดแล้วมั้งเนาะพี่น้องเนาะ มึงครับ อาจสิสั่นแหน่เด้อครับพี่น้อง ถือขากล้องมาบ่ได้ดอกครับ มันสิเป็น โอ้ย หาจนพ้อ เดี๋ยวข้าวสิมุ่นครับ ผมถอดเกิบไว้ได้แล้วพี่น้อง เอาต้องซ่อมว่าหม่องใดมันตีเถื่อม ตีเถื่อมหม่องหั้นคือข้าวครับผม โอ้ บืนขึ้นมาไกลเนาะ เบิ่งว่าร่องน้ำจากสระคอกเป็ดครับพี่น้อง นี่มีอีกบวกหนึ่ง บวกน้อยๆ แต่บ่อยู่ดอกพี่น้อง มันบ่มีเถื่อม มีเถื่อมหรือว่ามันโกยงูอยู่ ยังกะกบเถอะ ก็เห็นมีเขาตายๆ นี่แม่นเลย มันโกยอยู่ครับผม มันหาอยู่หม่องเย็นๆ ปลาดุก ขึ้นมาใต้น้ำตื้นหลายอยู่ หมอสิมาวางไข่ มันวางบ่ได้ดอกพี่น้อง ถ้าฝนใหญ่บ่มาอีหลี แล้วก็ถืกนกปากห่างคาบไปกิน เดี๋ยวย่างหาเบิ่งบวกๆ ครับผม ไปว่ากันครับ เป็นการย่างเลาะงานนาให้ผู้เฒ่านำครับผม ว่าหม่องนั้นมันเป็นห้องน้ำเนาะครับเนาะ น้ำโฮงครับผม ครับ พาจับปูกับปลา ต้องเกรดลงไปอีกครับผม ปีหน้าเกี่ยวข้าวแล้ว ย่างไปครับผม หาพ้อถ้ำ เอ๊ะ ถ้ำบอกไงตัวส่ำนี้นะ ตัวเดียวไปอยู่ มันแม่นบ่พี่น้อง หมดละ แต่บ่แน่ เขาสูงๆ นี่ อาจสิมาอยู่ โกยบนถ้ำ ไม่มี ไป ปลาช่วงนี้อยู่ก็อยู่ยากครับผม บืนไปตายทางอื่นหมด แบบธรรมดานะพี่น้อง มันมานะครับเนาะ ได้ตัวหนึ่งก็ถือว่ามาได้ครับผม หาปลาหน้าแล้ง นี่หม่องนี้ก็บ่แน่ครับผม มีบวก เกตหน้าบ่เสมอ บ่าวน้องเอ้ย บ่าวน้อง ไม่มีสักกะเตีย ฮ่อมนี่ครับผม ฮ่อมนี้ ฮ่อมนี้ แล้วก็ไล่มาฮ่อมนี้ เสร็จนกหมดละ เจ๊แต๋ว น้ำยังเหลืออยู่ทางพุ้นแม่ น้ำยังเหลืออยู่หม่องพุ้น ฮอยปลาดุกมันตีเถื่อมไหม ตีเถื่อมบักใหญ่เลย เห็นตัวเดียว หลายอยู่ ปลามันขึ้นมาจากพุ้นนะพี่น้อง ขึ้นมาแล้วมาพี้ มาทางพี้เสร็จแล้วก็มาเข้าพี้ ลงร่อง บืนไกลครับพี่น้อง ปลาดุก ได้ตัวหนึ่งนี่ เห็นตัวหนึ่ง ตัวสีใหญ่ๆ หาย ครับผม พ้อกันคลิปต่อไปครับผม กับบ่าวน้อง วัชรกร สร้อยจิตรครับผม หาปลาในป่าข้าว หาอยู่หากินครับผม ย่างเลาะพอได้เบิ่งร่องน้ำเนาะครับ นี่แม่แต๋ว มันไปอยู่ มันบ่มีเหยื่อ มันเริ่มสิจ่อย ก็บ่ถือว่าจ่อยหรอกเนาะ นี่คือว่าใส่น้ำ